สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขาคืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ สามเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน มาครบทั้งสี่ธาตุ อ่อนโยน อ่อนหวาน จริงใจ เห็นใจนะคะ ขี้สงสาร ใจอ่อน เป็นคนช่างพูด ช่างคุย อ่อนโยน เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ไม่ค่อยปฏิเสธใคร ปฏิเสธใครไม่ค่อยเป็น แล้วก็แม้ว่าจะเป็นคนที่อ่อนโยน แต่ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่ไปไหนไปกัน ถึงไหนถึงกันคนหนึ่ง เวลารักใครก็คือรักจริง เป็นคนรักที่ดี ดูแล take care ใส่ใจดีมากๆ เต็มที่มากๆ เวลาเป็นเพื่อนกับใคร คบกับใคร ก็มีน้ำใจ มีความจริงใจให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ คนที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขาว่าเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขา อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Empress พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ พูดเพราะ อัธยาศัยดี รู้จักคนเยอะ ชอบเข้าสังคม แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจเอาจริงเอาจัง เป็นสายลงมือ เป็นสายปฏิบัติ ไม่ใช่คนขี้โม้ แล้วก็ไม่ทำงานนะคะ เป็นคนที่อะไรก็ได้นะคะ พร้อมสู้พร้อมลุยเหมือนกัน บุคลิกคล้ายกันกับคุณเลยนะคะ เขาก็เป็นคนพูดเพราะอัธยาศัยดี แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความจริงจัง จริงใจ คุณเองก็ไม่ต่างกันนะคะ แล้วในพลังงานของเขามีความเหงาด้วยนะคะ เป็นคนชอบเข้าสังคม ไม่ชอบการอยู่ตามลำพัง เป็นคนขี้เหงานะคะ เป็นคนคิดมาก เป็นคนขี้น้อยใจคนหนึ่งนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดไม่ถึงหรือว่าคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขาคืออะไรนะคะ สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขาคืออะไร คิงถือไม้นะคะ การแก้ไขปัญหาการโน้มน้าวใจ คำพูดของเขา อาจจะเป็นการอ่านใจคุณ การรู้ทันความคิดของคุณ แม้ว่าคุณจะไม่พูดอะไรก็ตามนะคะ รักจริง รักมั่นคง รักเดียวใจเดียว หึงเงียบหวงเงียบ แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ ชอบเข้าสังคม รู้จักคนเยอะนะคะ คารมเป็นต่อมากๆ พลังงานของเขา แต่เวลารักใคร รักหนักแน่น รักมั่นคง รักจริงใจ รักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ เป็นคนที่ไว้ใจใครยาก เชื่อใจใครยาก ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใคร เชื่อในพรหมลิขิตโชคชะตา ชอบคนที่ตกหลุมรักคนที่เหมือนกับตั้งแต่แรกพบแรกเจอ Love at first sight ประมาณนั้นนะคะ คนที่รู้สึกว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เป็นคนที่เหมือนกับเชื่อในโชคชะตาพรหมลิขิตพอสมควรนะคะ ไม่กลัวเกี่ยวกับรักทางไกลด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความอดทน ความพยายาม เรียนรู้ ศึกษานิสัยใจคอกัน แล้วก็อยู่ห่างไกลกันก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขา อาจจะมีความเหงานะคะ เพราะเป็นคนขี้เหงาเนาะ แต่ว่าความขี้เหงานั้นไม่ได้ทำให้เขาต้องออกไปหาหรือว่าไปมีใครคนอื่น เขาก็ยังคงเหงาคิดถึงคุณ แล้วก็พูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ แล้วก็เก็บหัวใจไว้ให้กับคุณอยู่นั่นเองนะคะ พลังงานของเขาเป็น The Empress ด้วยเนาะ เวลารักใครก็รักจริงนะคะ ของคุณมี Queen ถือถ้วย รักใครก็คือเทิดทูนบูชาเลยนั่นเองนะคะ ค่อนข้างจะมีพลังงานที่ใกล้เคียงกัน เข้าอกเข้าใจกันดีพอสมควรนะคะ แล้วก็ความหึงเงียบหวงเงียบของเขาตามมองตามส่องเป็นห่วงคุณตลอดเวลานะคะ แอบมองแอบส่องคุณอยู่เสมอ พลังงานของเขาดู friendly ดูมีความเจ้าชู้ ชอบเข้าสังคมรู้จักคนเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนขี้เหงา หากว่าคุณกับเขาเป็นรักทางไกลด้วยนะคะ หรือว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้กันไม่ใช่รักทางไกล คนที่คุณคบด้วยคุยด้วยในตอนนี้ ดูเหมือนเป็นคนขี้เหงา ไม่ชอบที่จะอยู่คนเดียว ไม่ชอบที่จะอยู่ตามลำพัง ชอบอยู่กับคนเยอะๆ ชอบได้พูดคุยกับคนเยอะๆ หากคุณคิดว่าเขา3วันจากความคิดเป็นอื่น ความรู้สึกเป็นอื่น เขาอยากบอกคุณว่าเขาไม่ใช่คนที่โลเลแล้วก็ไม่มั่นคงขนาดนั้นนะคะ แม้จะเป็นคนขี้เหงา แม้ชอบเข้าสังคม ชอบพูดชอบคุย ชอบได้พบได้เจอกับใคร แต่ไม่ได้หมายความว่าการพูดการคุยนั้นคือการนอกใจนะคะ เขาไม่เคยคิดที่จะนอกใจคนรักของเขา ในขณะเดียวกันเขาหวงแหนความรักของเขามากๆ เขาทะนุถนอมความรักของเขามากๆนั่นเอง แม้ว่าจะดูเป็นคนเจ้าชู้ เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ เขาแค่คนที่ friendly คนที่ชอบเข้าสังคม คน extrovert คนที่ไม่ชอบการอยู่คนเดียวเท่านั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าการไม่ชอบอยู่คนเดียว คือการขาดใครไม่ได้นะคะ คนรักก็คือคนรัก คนรู้จักก็คือคนรู้จักนั่นเอง เวลารักใครรักจริง รักเดียวใจเดียว มีความหึง มีความหวง ทนุถนอมความรัก รอคอยความรัก เป็นห่วงคนรัก เฝ้ามอง เฝ้าดู ติดตามสอดส่อง เกี่ยวกับคนรัก เรื่องราวของคนรักตลอด ไม่ให้คลาดสายตา แล้วก็เชื่อในโชคชะตาพรหมลิขิตการตกหลุมรักหรือว่าคู่แท้ด้วยนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขา คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยหรือว่าคนพิเศษของคุณในตอนนี้นั่นเองนะคะ